เรียนท่านประธานกรรมการ และคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน กระผม นายกฤษดาสิทธิวัง ผู้อำนวยการโรงเรียนต้นดีศึกษา สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนจังหวัดเชียงราย กระผมขออนุญาตนำเสนอผลงาน Best Practice ด้านการบริหารจัดการศึกษาปฐมวัย เรื่อง AMEC Weekly Report ระบบรายงานพัฒนาการปฐมวัยแบบองค์รวม เพื่อการดูแลผู้เรียนอย่างทั่วถึงและยั่งยืนครับ การศึกษาปฐมวัยเป็นช่วงวัยที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง เนื่องจากเป็นรากฐานของพัฒนาการและการเรียนรู้ในระยะยาว เด็กปฐมวัยจำเป็นต้องได้รับการพัฒนาอย่างรอบด้าน ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา และภาษา อย่างไรก็ตาม จากการดำเนินงานที่ผ่านมา พบว่าการติดตามพัฒนาการเด็กยังขาดความต่อเนื่อง และการสื่อสารข้อมูลระหว่างครูกับผู้ปกครอง ยังไม่เป็นระบบเดียวกันอย่างชัดเจน จึงส่งผลต่อประสิทธิภาพในการดูแลผู้เรียนโดยรวมครับ โรงเรียนต้นดีศึกษาจึงพัฒนานวัตกรรม AMEC Weekly Report ขึ้น เพื่อเป็นระบบรายงานพัฒนาการรายสัปดาห์ ที่มีมาตรฐานเดียวกันทั้งโรงเรียน แนวคิดสำคัญคือ การประเมินพัฒนาการตามสภาพจริง ใช้ภาษาทางบวก เน้นการส่งเสริมพัฒนา และเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างโรงเรียนกับครอบครัว เพื่อให้การดูแลผู้เรียนเป็นไปอย่างต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพครับ AMEC Weekly Report ใช้กรอบพัฒนาการเด็กปฐมวัยแบบองค์รวม ครอบคลุมพัฒนาการเด็ก เก้า ด้าน ได้แก่ ภาษาอังกฤษ ทักษะการพูดภาษาอังกฤษ Phonics ภาษาไทย คณิตศาสตร์ พัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา กรอบดังกล่าวช่วยให้ครูสามารถติดตามพัฒนาการเด็กได้ครบทุกมิติ สะท้อนศักยภาพของผู้เรียนแต่ละคนอย่างแท้จริง และไม่มุ่งเน้นเฉพาะด้านวิชาการเพียงอย่างเดียวครับ การดำเนินงาน AMEC Weekly Report มีจุดประสงค์สำคัญเพื่อพัฒนาระบบรายงานพัฒนาการเด็กปฐมวัยให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการติดตามและประเมินพัฒนาการเด็กแบบองค์รวม เพื่อส่งเสริมความร่วมมือระหว่างครูและผู้ปกครอง เพื่อใช้ข้อมูลพัฒนาการเป็นฐานในการวางแผนพัฒนาเด็กเป็นรายบุคคล และเพื่อยกระดับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับปฐมวัยของสถานศึกษาครับ กลุ่มเป้าหมายของการดำเนินงานครอบคลุมทุกภาคส่วน ครูสามารถใช้ข้อมูลพัฒนาการในการพัฒนาเด็กได้อย่างตรงจุด เด็กได้รับการดูแลตามความแตกต่างระหว่างบุคคล ผู้ปกครองเข้าใจและมีส่วนร่วมในการดูแลบุตรหลานมากขึ้น และโรงเรียนมีฐานข้อมูลพัฒนาการที่สามารถนำไปใช้ในการวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาได้จริงครับ
กระบวนการดำเนินงานเริ่มจาก การศึกษาสภาพปัญหาและความต้องการของสถานศึกษา จากนั้นออกแบบนวัตกรรมและเครื่องมือรายงานตามหลักสูตรปฐมวัย ทดลองใช้และรับข้อเสนอแนะจากครูและผู้ปกครอง นำไปใช้จริงอย่างเป็นระบบทั้งโรงเรียน ติดตามตรวจสอบและประเมินผลอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งปรับปรุงและพัฒนาให้เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษาครับ ในระดับการปฏิบัติ ครูจัดประสบการณ์การเรียนรู้ในห้องเรียน ประเมินพัฒนาการเด็กตามสภาพจริง จัดทำรายงาน AMEC Weekly Report รายสัปดาห์ และสื่อสารข้อมูลไปยังผู้ปกครองอย่างสม่ำเสมอ กระบวนการดังกล่าวทำให้การดูแลผู้เรียนเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ทุกฝ่ายมีข้อมูลร่วมกันในการพัฒนาเด็กอย่างเป็นระบบครับ จากการดำเนินงานพบว่า ครูมีเครื่องมือในการติดตามพัฒนาการเด็กที่ชัดเจนและเป็นระบบ เด็กได้รับการพัฒนาอย่างรอบด้านและต่อเนื่อง ผู้ปกครองเข้าใจพัฒนาการของบุตรหลานอย่างชัดเจนมากขึ้น และโรงเรียนมีฐานข้อมูลพัฒนาการที่สามารถนำไปใช้ในการวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาได้จริงครับ AMEC Weekly Report ช่วยเชื่อมโยงการทำงานระหว่างห้องเรียน โรงเรียนและครอบครัวทำให้การดูแลผู้เรียนเป็นไปอย่างทั่วถึง มีคุณภาพและเป็นระบบเดียวกันทั้งสถานศึกษา ส่งผลให้การบริหารจัดการศึกษาปฐมวัย มีความเข้มแข็งและยั่งยืนมากยิ่งขึ้นครับ ปัจจัยความสำเร็จของนวัตกรรมนี้ประกอบด้วย ภาวะผู้นำและการสนับสนุนจากผู้บริหาร ความร่วมมือและความเข้าใจของครูผู้สอน รูปแบบรายงานที่ชัดเจนใช้งานได้จริง การมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง และระบบติดตามและประเมินผลอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทำให้นวัตกรรมสามารถนำไปใช้ได้จริง และเกิดผลอย่างยั่งยืนครับ โดยสรุป AMEC Weekly Report เป็น Best Practice ด้านการบริหารจัดการศึกษาปฐมวัย ที่ช่วยดูแลผู้เรียนแบบทุกคน ทุกด้าน และทุกสัปดาห์ เป็นระบบที่มีผลลัพธ์เชิงประจักษ์ สามารถพัฒนาต่อยอดและขยายผลได้ในระยะยาว และเป็นนกลไกสำคัญในการยกระดับคุณภาพการศึกษาปฐมวัย อย่างทั่วถึงและยั่งยืน กระผมขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ที่กรุณาให้เกียรติรับฟังการนำเสนอผลงานครับ